ครับผมพี่อาร์มก็เดินทางมาถึงนี่นะครับ ด่านพรมแดนหนองคายเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ครับ ไร้ปัญหาใดๆนะครับ กับเจ้าสตาร์ด้านะครับ ขับทางไกลยาวๆมาสบายๆเลยฮะ นะครับ แอร์เย็นเครื่องดีแอร์เย็นนะสบายๆเลยครับ รถกระบะหลักหมื่นนะมาส่งถึงที่แล้วครับเดี๋ยวนัดลูกค้าพรุ่งนี้นะไปโอนกันที่ขนส่งหนองคายนะ อ่านี่ครับถึงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวหาที่พักกันครับ ครับผมก็เข้าที่พักเรียบร้อยนะครับตอนนี้เฮียอาร์มอยู่ที่ทาราวิลล่านะครับ โหโรงแรมบรรยากาศโคตรดีเลย ครับแต่ว่าเฮียอาร์มเลือกห้องถ้าเป็นหลังๆอยู่ แปดร้อยเฮียอาร์มเลือกห้องหกร้อยครับเดี๋ยวไปดูกันฮะ หกร้อยบาท ของเราอยู่ห้องล่างนะ เอช สิบเจ็ด แล้วก็เฮียอาร์มซื้อ บุฟเฟ่อาหารเช้าไว้นะร้อยหนึ่ง อ่าเรามาดูห้องพักกัน นี่ครับคืนละหกร้อยบาทก็โอเคนะ นอนได้นอนได้อะ ไม่แพงตอนแรกมีมีในซอย ในซอยแต่เฮียอาร์มว่ามันลึกไป สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยแต่ว่ามันลึกไปนี่ห้องน้ำนะ ก็โอเคนะ สมราคาหกร้อยบาท นะครับนี่ฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ภารกิจส่งรถให้ลูกค้าครับ